ทำเงินค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของฉลาดทำเงินกับวอแวณัฐรินทร์ศรีทองนะคะ ฉลาดทำเงินวันนี้พาคุณผู้ชมมาดูเครื่องประดับสวยๆ งามๆค่ะ ถ้าเกิดพูดถึงว่าถมเงินถมทองคำนี้นะคะ หลายคนก็คงจะนึกถึงข้าวของเครื่องใช้สมัยก่อน ไม่ว่าจะเป็นถ้วยชามช้อนส้อมต่างๆนะคะ แต่ว่าคำว่าถมเงินถมทองตอนนี้เราสามารถนำมาประยุกต์ให้เป็นเครื่องประดับสวยๆงามๆให้ทันสมัยมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะที่แวร์โชว์คุณผู้ชมอยู่ไม่ว่าจะเป็นตุ้มหู หรือว่าแหวนนะคะที่แวร์ใส่อยู่ณตอนนี้จริงๆยังมีเครื่องประดับอีกมากมายนะคะที่ใช้การถมเงินถมทองเข้ามาช่วยนะคะทำให้หลายๆคนนั้นชอบแล้วก็ถูกอกถูกใจกันเป็นอย่างมากเลยค่ะเจ้าของไอเดียนั่งอยู่กับเราตรงนี้นะคะคุณบอยชาญเกียรติมหันตคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่บอย พี่บอยคะตุ้มหูอันนี้นะคะถือว่าเป็นอีก
สวัสดี
แบบหนึ่งนะคะที่เรานำมาใช้กับเครื่องประดับถมเงินถมทองตรงนี้ก็หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นะคะเซตนี้ทั้งหมดเลยนะคะออกมาเนี่ย
ทั้งหมด
เรียกได้ว่าถูกอกถูกใจหลายๆคนเลยนะคะวัยรุ่นก็ต้องชื่นชอบแต่ว่าอยากให้พี่บอยอธิบายนิดนึงทำไมอยู่ดีๆพี่บอยถึงหันมาจับธุรกิจตรงนี้แล้วก็นำมาประยุกต์ทำเป็นเครื่องประดับเหล่านี้คะ
ครับ ฮะ ครับคือจริงๆที่บ้านเนี่ยที่ครอบครัวเนี่ยทำธุรกิจจิวเวลรี่อยู่แล้ว
ค่ะ
เปิดร้านชื่อร้าน BB Ju เนี่ยมา
ค่ะ
ปีนี้เข้าสู่ปีที่30นะครับก็จะเป็น
ค่ะ
ร้านของคุณแม่ซึ่งดำเนินต่อเนื่องมาก็จะเป็นเครื่องประดับเป็น fine jewelry
ค่ะ
เป็นเครื่องประดับที่มีเอกลักษณ์เป็นแบบ masterpiece หนึ่งแบบหนึ่งชิ้น นะครับทีนี้พอผมเรียนจบกลับมาก็เข้ามาช่วยคุณแม่ดูแลร้าน
ค่ะ
ได้สักระยะหนึ่งก็เริ่มเห็นว่ามันยังมีช่องทางทางการตลาด
ค่ะ
อยู่แล้วก็มีโอกาสได้มาเจอกับเครื่องประดับถมเงินถมทองกับศิลปะของการถมเงินถมทอง
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะเราก็เลยเห็นว่าตัวนี้มันสามารถนำมาต่อยอดได้
ค่ะ
นะครับก็เลยลองพัฒนาขึ้นมาเป็นรูปแบบเครื่องประดับที่มีความทันสมัยมากขึ้น
ค่ะ แบบที่เห็นอยู่ตรงข้างหน้านี้นะคะเราต้องมีการออกแบบลวดลายแต่ละชิ้นนี่พี่บอยต้องออกแบบเองหรือเปล่าคะ
ครับ ครับเราก็ออกแบบเองแล้วก็คุณแม่ก็มีส่วนช่วยด้วยแล้วก็จะมีทีมงานที่เป็นส่วนช่วยแต่ผมจะเป็นคนวางกรอบ
อืม อืม ค่ะ
โดยรวมทั้งหมด
ทำยากไหมคะบอย
ทำยากครับขั้นตอนในการทำเครื่องถมโบราณเนี่ย
อืม อืม
ทำยากมาก
ค่ะ
ต้องเริ่มจากการเอาเนื้อเงินบริสุทธิ์เนี่ยมาขึ้นรูปก่อนแล้วก็วาดลวดลายเพื่อเป็นแนวทาง
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นถึงเป็นการสลักเพื่อเตรียมร่องแล้วก็เคี่ยวน้ำยาถม
อืม ค่ะ
โดยการเอาโลหะหลายๆชนิดผสมกันเคี่ยวจนเป็นโลหะสีดำแล้วก็ถมลงไปในร่องที่เราสลักเอาไว้
อืม อืมค่ะ
จากนั้นจะตะไบส่วนที่เกินออกพอตะไบส่วนที่เกินออกก็นำไปขัดเงา
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะได้เป็นถมเงินทีนี้การทำถมทองเนี่ยก็จะเป็นการแปลงเงินให้เป็นทองด้วยภูมิปัญญาไทยโบราณซึ่งเรียกได้ว่าเหนือชั้นกว่าการชุบสมัยใหม่มาก
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าจะใช้ทองบริสุทธิ์เนี่ยเอามาตำแล้วก็บดให้ละเอียดทำให้เป็นของเหลวแล้วก็ทาลงบนชิ้นงานเนื้อเงินแล้วก็นำไปเผาแล้วก็ทาแล้วก็เผาแล้วก็ทาแล้วก็เผาซ้ำไปซ้ำมาจนทองก็ซึมลึกลงไปเป็นเนื้อเดียวกับเนื้อเงิน
ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ
นะครับ และขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยซึ่งเป็นขั้นตอนพิเศษมากของเครื่องถมไทยก็คือการพราวลายโดยการเอาค้อนกระสิวเล็กๆเนี่ยมาเคาะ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 เพื่อให้เกิดเป็นริ้วถ้าดูลงในชิ้นงานละเอียดละเอียดเนี่ยนะฮะก็จะเห็นได้ว่าชิ้นงานเขาจะพริ้วจะมี
ค่ะ อ๋อค่ะ
ริ้วเล็กๆๆๆๆทำให้เนื้องานดู ต้องไฟ
ละเอียด
ครับแล้วก็ดูมีมิติระยิบระยับ
อืม อืมนะคะแบบนี้ที่หลายคนอาจจะสงสัยว่า
ครับ
ถ้าเราใช้ไปนานๆมันจะลอกไหมหรือว่ามันจะเป็นรอยจางหรืออะไรอย่างนี้ไหมไม่มีปัญหา
ไม่เลยครับเพราะว่าเครื่องถมเงินถมทองเนี่ยเป็นศิลปะที่คนไทยโบราณใช้ทำภาชนะเพราะฉะนั้นเรื่องความคงทนเนี่ยเกินร้อยเราจะเห็นได้ว่า
อืม
คานถมทอง
อืม
ขันถมทองพานถมทองที่เรา
ค่ะ
เห็นอยู่ในพิพิธภัณฑ์
ค่ะ
ต่างๆเนี่ย จะมีอายุก็ยังเป็นทองอยู่มีอายุ50ปี100ปีหรือมากกว่านั้นที่เอามาถูจับกันทุกวันก็ไม่ลอก
มันก็ยังเป็นทอง ค่ะ อืม ค่ะ แต่ว่าที่วางเห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้นะคะเห็นออกมาเป็นแต่ละชิ้นสวยงามแบบนี้แล้วเนี่ยกว่าที่จะออกมาได้เป็นเครื่องประดับแต่ละชิ้นแต่ละแบบที่พี่บอยบุกเบิกมาเนี่ยเจออุปสรรคอะไรบ้างคะ
เจออุปสรรคค่อนข้างเยอะครับส่วนมากจะอยู่ที่การ
ค่ะ
ผลิต
อืมค่ะ
นะครับเพราะว่างานถมเงินถมทองเนี่ยหลังจากที่สำเร็จขึ้นมาเป็นงานถมเงินถมทองแล้วเนี่ยจะไม่สามารถโดนความร้อนได้
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเครื่องประดับในการทำเครื่องประดับเนี่ยมันจะต้องใช้ไฟ
ค่ะ
เข้ามาช่วยเพราะฉะนั้นเราเลยต้องมีเทคนิคในการนำเทคนิค2อย่างเทคนิคแบบโบราณกับเทคนิคตะวันตกเนี่ยเข้ามาผสมกัน
ค่ะ
เพื่อแก้ปัญหาตรงนั้น
อย่างนี้ผู้ที่จะมาช่วยเราต้องเป็นคนที่มีฝีมือมาก
ใช่ครับคือของเราเนี่ยจะใช้ช่างทั้งหมด2ทีมก็จะมีช่างโบราณที่ทำงานถมแล้วก็จะมีช่างสมัยใหม่ในการขึ้นรูปเรือนเพราะเราทำดีไซน์ให้มันดูทันสมัยมากขึ้นก็ขึ้นตัวเรือนแบบสมัยใหม่
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้วยเนื้อเงินแท้นะครับแล้วก็ประดับด้วยเพชรแท้
ค่ะ อืมค่ะ
ครับก็เลยต้องใช้ช่าง2ทีมเนี่ยซึ่งทำงานคู่กัน
อย่างแรกที่พี่บอยทำออกมาก่อนเลยนี่เป็นอะไรคะเป็นแหวนกำไลหรือตุ้มหูคะ
คอลเลคชันทำออกมาพร้อมๆกันหลายชิ้นครับ
อ๋อค่ะ
ก็จะมีทั้งแหวนต่างหูสร้อย
ค่ะ
กำไลมีหมด
พอได้ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็ต้องมีการทำให้เป็นที่รู้จักของผู้คน
ครับ
เริ่มต้นยังไงบ้างคะ
เริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยก็จัดเป็นอีเวนต์เปิดตัว
อ๋อค่ะ
ครั้งแรกนะฮะที่ แล้วก็เชิญแขก
อืม
กับลูกค้าเก่าของคุณแม่มา
อ๋อเปิดบูธให้มาดูบูธ
นะฮะเปิด ใช่ครับก็คือเปิดจัดเป็นอีเวนต์เชิญแขกมาเราก็จัด
อืม
entertain มา
ค่ะ
ในครั้งแรกก็ได้รับผลตอบรับที่ดีครับ
มองอนาคตของธุรกิจตรงนี้เอาไว้ยังไงบ้างคะ
คืออนาคต ในของ แบรนด์พราวไลน์เองนะครับเราอยากจะเป็นตัวแทนของความเป็นไทยร่วมสมัย
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือ มีผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์กับความต้องการของคนในยุคปัจจุบัน นะครับ
อืม
อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คนทุกคน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนจะชอบของที่มีความพิเศษแบบนี้นะครับแต่ว่าสำหรับคนที่กำลังมองหาของที่มีคุณค่าแล้วก็ของที่เป็นบ่งบอกความเป็นตัวตนของเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พราวไลน์จะมีผลิตภัณฑ์พวกนั้นมอบให้
ค่ะแล้วต่อไปก็คงจะมีคอลเลกชันใหม่ๆนะคะเอามาให้หลายๆคนได้ชมกันนะคะว่าคอลเลกชันใหม่นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็จะสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะคะกับพาวไลน์อันนี้นะคะเอาละค่ะสุดท้ายนะคะอยากให้พี่บอยทิ้งท้ายเอาไว้นิดนึงนะคะสำหรับผู้ที่อยากจะประกอบธุรกิจเป็นของตนเอง
ครับ ครับ
สำหรับพี่บอยแล้วสิ่งสำคัญต้องมีอะไรบ้างคะ
สิ่งสำคัญเลยนะครับต้องมีความคิดสร้างสรรค์
ค่ะ
นะครับในยุคปัจจุบันเนี่ย ผู้ประกอบการใหม่เกิดขึ้นมากมายนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะทำให้เราแตกต่างจากคนอื่นๆได้เนี่ย
ค่ะ
น่าจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ทำให้เราดูแตกต่างจากคนอื่น
ค่ะ ค่ะนั่นก็คือแนวคิดที่พี่บอยชาญเกียรติฝากเอาไว้นะคะสร้างเอกลักษณ์ที่โดดเด่นให้กับตนเองนะคะคู่แข่งจะได้ลดน้อยลงด้วยนะคะแล้วก็ทำให้เราโดดเด่นขึ้นมาได้ค่ะวันนี้นะคะขอขอบคุณมากค่ะพี่บอยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาแล้วนะคะของฉลาดทำเงินสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้ายังมีธุรกิจที่น่าสนใจให้ติดตามจะเป็นอะไรต้องรอชมกันค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ